พอดีมีลูกค้ารายใหม่นะคะ เข้ามาปรึกษาว่าบริษัทของเขาอ่ะเปิดมาได้ 2 ปีค่ะ ปีแรกกำไรยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ปีที่ 2 ค่ะแจ็คพอตยอดขายสูงมากทำให้กำไรนี่พุ่งเลยค่ะ
ค่ะ
เขาก็เลยมีความคิดว่าเขาจะต้องไปซื้อรถยนต์มาเพื่อมาลดตัวกำไรเขาลงค่ะ แต่พอจะไปซื้อตัวรถยนต์มาดูเงินของบริษัทอะค่ะ เงินสดไม่พอที่จะดาวน์รถเลยเกิดความสงสัยเข้าไปอีกว่าอ้าวแล้วงบกำไรที่นักบัญชีจัดทำให้อะค่ะทำงบกำไรให้เขาถูกต้องหรือเปล่าเขาก็เลยเข้ามาสอบถามเราค่ะ ว่าทำไมเงินสดกับตัวกำไรมันไม่สอดคล้องกันเลยค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นคำถามยอดฮิตนะคะว่าทำไมไปดูในงบกำไรขาดทุนมีกำไรสูงมากนะคะแต่ว่าพอมาดูเงินไม่มีเงินอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ามีเงินน้อยมากนะคะซึ่งตัวนี้ค่ะตัวเงินของเราเนี่ยค่ะก็อาจจะไปอยู่ในส่วนของ1นะคะในปีนั้นนะคะกิจการอาจจะมีการซื้อสินค้าเข้ามาเยอะนะคะแต่ว่ายังขายไม่หมดนะคะก็จะเหลืออยู่ในรูปของสินค้าคงเหลือนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวเงินของเราเนี่ยค่ะก็จะเปลี่ยนไปอยู่ในรูปของตัวสินค้านะคะ
อืมค่ะ
ค่ะแล้วก็ตัวที่2นะคะก็คือในส่วนของทรัพย์สินในปีแรก2ปีแรกเนี่ยค่ะบริษัทอาจจะมีการปรับปรุงสำนักงานใหม่นะคะหรือว่ามีการซื้อทรัพย์สินเข้ามาในจำนวนที่มากนะคะตัวเงินของเราก็จะไปอยู่ในรูปของตัวทรัพย์สินแล้วก็ตัวที่3ในส่วนของลูกหนี้การค้านะคะมีการขายออกไปจำนวนมากจริงนะคะแต่ว่าไม่สามารถที่จะเรียกเก็บเงินได้นะคะก็เลยทำให้ตัวเงินของเราเนี่ยไปอยู่ในส่วนของลูกหนี้การค้าเยอะนะคะแล้วก็ในตัวสุดท้ายนะคะกิจการอาจจะมีเงินนะคะแต่ว่ากรรมการเนี่ยค่ะมาทำการยืมเงินออกไปนะคะทำให้ในบริษัทของเราเนี่ยค่ะอาจจะมีเงินเหลือจำนวนไม่มากนะคะซึ่งหลักๆก็จะมีอยู่4ตัวนะคะในส่วนนี้ค่ะก็เลยอยากจะให้เราเห็นความสำคัญนะคะนอกจากว่าเราจะทำการวางแผนภาษีนะคะแล้วก็ควรจะมาทำการวางแผนในส่วนของกระแสเงินสดของเราด้วยนะคะเพื่อจะได้บริหารเงินสดของเราควบคู่ไปกับการบริหารทางด้านภาษีค่ะ